ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้ว และตอนนี้อยู่กับช่วง TalkTalk นะกับชุด เค ดี อี เอ็กซ์ ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นกล่องที่สี่นะที่ตามพลานตามออกมาหักหลังกันนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของเซตต้านั่นเองนะ เพราะว่าอ่าเป็น deck เก่าอีก deck หนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งมีคนเรียกร้องกันเยอะ ก็ตอนนี้ เค เค จัดให้แล้วขอบคุณไทยบริไฟด้วยนะครับ ที่ทำข้อมูลรีวิวมาให้นะครับ พวกเราก็ไปหาข้อมูลมาทำต่อให้คนดูได้ดูนะ
อ่า
ก็ตอนนี้อยู่กับทีมงานคุณอาร์ม
อ่า
คุณ
อ่า
นามิดะ แล้วก็คุณโพฟานี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะ
อ่า
ก่อนที่พวกเราจะมารู้จักกันตอนนี้นะ อยากให้ อี เอ Capital ของเราเปิด stream สักหน่อยเพื่อให้เราเห็นหน่อยว่าเรามาทำอะไรกันอยู่
โอ้จริงเหรอ ยังไม่เปิดทีเหรอ
<laughs> จบแล้ว
จบละ โอเค เข้าใจละ น่าสงสารจริงๆ เจ้าพวกกระจอกเอ้ย
จบแล้ว โอ้ รับไม่ได้
โอเค นะ เห็นกันแล้วนะ งั้นเราก็มาลุยกันต่อนะครับ กับในกล่องนี้นะ ก็มีของรีหักหลังกันมาเยอะแยะมากมาย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรอดูพร้อมกันเลย ปึ๊บ น
อ่ะก่อนก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ
ี่ปึ๊บปึ๊บ
จัดทำโดยคุณนาวิดาอีกแล้ว ว้าว
นะ
จะพูดทำไมเราไม่ให้เครดิตเขา
แล้วจะ
ว้า
ใช้เค
จะให้ผมได้ใจอยู่ปุ๊บแล้ว
ไม่ต้องพูด เงียบๆเลย
อ่า โอเค มา เรามาดูกับใบใบแรกกันเลยนะนี่ ค่อนข้างชัดเจนนะ กับ J Genesis นะครับ กับ Gem Clone ของเขานะ
เยี่ยมเลย
นะครับ เป็น อ่า มอเตอร์บัดดี้ที่ถูกดัดแปลงมานะ ก็ชื่อตามชื่อเลยนะ กับบัดดี้ของเขานะครับ อ่า อะไรนะ ผลึกดัดแปลงใช่ไหม
อ่ะ
อ่า
เจียวโค้ด
อาวุธโลกแห่งจำนวนเจมโคน
อ่า ตัวนี้นะครับ Gem Clone นะครับ เป็น Impact Monster ไซส์ศูนย์นะ Power ศูนย์ไหม พลังป้องกันพันเดียว นะครับ ศูนย์ Critical
power ศูนย์จีศูนย์พลังพันเดียว
อ่า มีเทคอะไรพิเศษบ้างมาเลย
เมื่อการ์ดใบนี้เป็น buddy นะครับเราสามารถ call Impact Monster จาก world อื่นได้
ว้าว
หืม
สุดยอด เท่ากับว่าเล่นใน Final Phase หลายครั้งเลยนะสิแบบนี้
ใช่แล้วนะ
ว้าว
โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ มีเทคอะไรอีก
อ่า Counter Act เนาะใช้ความสามารถนี้ได้ใน final phase เท่านั้นอ่าจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call monster ไม้ตายหนึ่งใบจากบนมือที่ไม่ใช่เจมโคนในชื่อการ์ดวางทับการ์ดใบนี้โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส
อ่า โอ้โห กดเคาน์เตอร์นะจ่ายเกรดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ
ผม ผมขอ ผมขอถอนคำพูดตอนเมื่อกี้ได้ไหมเนี่ยที่บอกว่าไปที่มันกะ
เออ ไม่พูดก็ได้ เออ
ไม่ให้พูด เงียบเงียบ
จบ
เงียบ
มันเก่งนะมันเก่งนะ
เงียบเงียบ
มันอยู่ที่ว่าเราจะ เราจะประยุกต์ใช้มันยังไงนะก็เล่นได้อยู่ดีนะ คือมันเป็นการที่แบบหนีตัด phase ได้เก่งนะ แต่ว่ามันก็จะโดนตัด phase ใน final ต่อไป
มันมาอัน มีมีตัดเฟด
โอเคนะครับ ใบนี้ก็ได้มาห้าใบเลยทีเดียวนะ ก็คุ้มค่า เรียกได้ว่าเป็นตัวแกนหลักแล้วกัน มันก็ต้องให้มานะ
ใบต่อไปครับ ผมมีนะ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ
ผมมี
ตัวนี้เป็น
อสูรอสูรอ่าอสูรแสงนะ
อาสูรแดง
X C อ่า X C
เอ็กซี่คองโพส
Post
อ่า
ใช่
ทำอะไรได้ ตัวนี้ power เท่าไหร่ บอกเลย
ตอนนี้ power หกพันไป
หน้าหลังหกพัน
ช้าๆ ทีละคนจะมาตีกัน
ไปไปเลยนะจัดการเลยนะมิดาคุงฉันนั่งดูอยู่
หน้าหลังหกพันสองคีพาวอ่าเป็นไซส์สามเนาะมีคอคอคือจ่ายหนึ่ง gauge นำใบบนสุดเข้า soul การ์ดนี้ตราบเท่าที่ที่เรามีการ์ดที่มีคำว่าเซตต้านะการ์ดใบนี้ได้ defense สองพันและการ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งมี soulguard กับ counter attack
เออ ใช่ นี่ข้อข้อเด่นเมื่อก่อนคือมันมี counter attack นะ มันก็เลยทำให้ดูแบบ
ดาร์คีโร่แสงเป็นเผ่า
มันเก่ง มันเก่งมากเลยนะตัวนี้นะ
ก็
ได้มาสองใบ
ไหน
โอเค ใบถัดไปคุณอาร์ม มีหรือเปล่าใบนี้
ไม่มี
จบ
ขายไปแล้ว
นะ
ขายไปแล้ว
คุณด่าต่อเลย
ผมมีครับอสูรมืดไอโอนิโอเมรัน
ว่ะ
ใช่แล้ว
มันคือไซส์สาม
เป็นสามพัน defense ห้าพันสองคิมีคอคอคือจ่ายหนึ่ง gauge ตราบเท่าที่การ์ดบนสนามมีการ์ดที่ชื่อว่าเซตต้าการ์ดใบนี้ได้รับ power สามพันหนึ่งคิและ penetrate มี pen อยู่แล้วมี pen อยู่แล้ว มีเซตต้าบวก power สามพันอ่ะพี่กับหนึ่งคิตัวเองมี pen
ก็คือเป็นสายตีนะ เป็นตัวตี
ใช่สายที่ก่อนหน้านี้สายสายลับ
เมื่อกี้ เป็นตัวรับนะครับ
อืม
นะ ก็เรียกว่าเก่งพอกันเลย มาดูกันอีกสามใบถัดมานะ
ไม่มี
เรียกได้ว่า
โอ้ไวไว
น่าสนใจมากๆกับตัวนี้เลย เจมโคน Origin Break นะ นี่คือตัวนี้ที่พี่พูดถึงนะ ตัวนี้ใช้ยาวนะครับ ใช้ยาวมากๆ ใช้ยาวแบบ
อุ๊ย
ท้ายภาคเลยนะ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไซส์สามนะครับ ตี หนึ่งหมื่น ใช่ไหม การ ห้าพัน สอง critical นะ
ใช่
ตัวนี้มี call cost คือ
จ่ายสาม gauge และนำ monster ไม้ตายหนึ่งใบจากสนามที่มีการ์ดที่มีคำว่าเจมโคนในชื่อการ์ดลงช่อง drop
อ่า ก็คือ
ก็คือแบบเขาเรียกว่าไงนะมีเจมโคนอยู่ใน soul อ่าแล้วก็เอาการ์ดที่มีเจมโคนอยู่ใน soul อ่ะลง drop จ่ายสาม gauge
อืม อืม อ่า แล้วก็ลงมาได้เลยนะ ตัวนี้มันทำอะไรได้เนี่ย มัน มันเด็กมันเก่งยังไงเนี่ยใบเนี้ย
เอ่อเมื่อเข้าสู่สนามนะครับนำ monster ไม้ตายไม่เกินหนึ่งใบจากบนมือและ monster ไม้ตายไม่เกินสองใบจากช่อง drop เข้าสู่การ์ดใบนี้ครับ
แล้วก็
การ์ดใบนี้นะ
แต่ที่
มาของ Impact Mon ทั้งหมดใน soul ที่ไม่ใช่เจมโคน
นั่นแหละครับ ทุกคน มันได้ความสามารถของสามใบที่มันเอาเข้าไปได้นะครับ
ถ้าในการ์ตูนก็จะมีวาลอวิเกลแล้วก็แจ็คอืมตาม
ใช่
อ่ะ
การ์ตูน
แต่แต่ความ
ไม่จำเป็นก็ได้ใบอื่นก็ได้
ใช่ แต่ต้อง
ใช่
มัน มัน เมื่อก็ในการ์ตูนมันอวยสามตัวเนี้ยนะ เราก็จริงๆมันมีตัวที่เก่งกว่านี้เยอะแยะนะ
ในในรูปด้วยแหละ
นะ ประมาณนี้
ของก๊อป
มีอะไรนะ penetrate ไหมตัวนี้
อ่า
ไม่มี มีอะไรโซกาดกับอะไรมุ
ประวัติ
รีวิว
มีโซกากับมุก
มีมุกับโซกาดฮะ โซมุกับโซกาด โอเค อ่ะ ใบถัดได้มาสองใบนะใบนี้ ใบถัดไปก็เป็นเจมโคนอีกแล้ว แต่เป็นเจมโคนร่างอะไรกัน ใบนี้
อ่าร่างกำแพงอะไรไม่รู้
มีไหม นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
จบแล้ว โอ้ขี้โม้จริง
มี skill คือ Counter Act ชื่อ skill ว่า Chain Call นะ มันบอกว่าใช้ได้ใน Final Phase สามารถเลือก Impact Monster หนึ่งใบจากหลุมจ่ายหนึ่ง life เพื่อเอา Impact Monster นั้นขึ้นมือไล่ Chain Call ได้ turn ละครั้งนะ skill มัน
อืมลงเชนคอร์ได้เทิร์นละครั้งนะ
อ๋อ shit
ก็ถือว่าเก่งมาก
ใช่ เป็นเทคบนนะ แล้วมีอีกเทคหนึ่งเป็นเทคล่างคือ Counter Act ใช้ได้ใน Final Phase เท่านั้น จ่ายสอง gauge Call Impact Monster หนึ่งใบจากบนมือ โดยไม่ต้องจ่ายคอร์ส
อืม
ฮะ
ก็เทคเหมือนไอ้นู้นเหมือน
ไม่ขายคอน
เช็คเหมือนจิมโคนอ่ะเช็ค
turn ครั้งแรกอะแต่แค่จ่ายสอง gauge
ใช่
อ๋อเก็ตละ
ที่ไม่ใช่เจมโคนนะ ต้อง call ที่ไม่ใช่เจมโคนด้วย ก็ call ตัวอื่น ห้าม call เจมโคน
พอเจอพอที่เวทก็ตัวไม่ได้นี่
ก็ถือว่าเก่งนะ ได้มาสองใบเลยนะครับนะถัดมาถัดมา
มี
ดิ
มามาเลยคุณอาม
ล่าสุด
อสูรเพลิงเอเอลิวทอน เป็น
โอเค
ใช่
monster อาตีห้าพันนะยืนหนึ่งพันจีเป็น monster size หนึ่งนะเมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster หนึ่งใบในสนามอ่าในช่องกลางคู่ต่อสู้นะ แล้วก็เมื่อจบ
ใช่
โอ
turn ของเรา
้
เมื่อจบ turn ของเราบึ้มบั้มซัมเบ้ใบนี้นะ
ระเบิดตัวเอง
ใช่
มันมีความเป็น Dark Hero หรือเปล่าเนี่ย
อ่า
อ่า
ติด Dark Hero ติด Dark Hero ไฟ
ใช่ ครับเป็นได้
โอ้
ติด Dark Hero ไฟ
ว่าแล้ว เพราะว่า concept Dark Hero เนี่ยมันตีแล้วตายนะครับ
ใช่
มันจบ turn ใส่
ใบต่อไป
จบ turn แล้วตาย
ได้มาสี่ใบเลยนะ มาดูกับสามใบถัดไปกันนี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าจบแล้วผมมี
จบแล้ว ใบนี้ดีนี่ใบนี้ดีมากเลย ใบนี้ได้ข่าวว่าดี เพราะว่า
อะไรนะ
อสูร
เคยเห็นใน list
อสูรน้ำนะ คิว อาร์ โน ไอ เด เป็น
มีนี่หว่า
skill คือ เมื่อเข้าสู่สนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอก size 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 พาว
ไซส์หนึ่งหนึ่ง power ห้าพัน defense หนึ่งพันมีหนึ่งคีอ่าหรือ
อ่า
เมื่อเข้าสู่สนามของการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง
กว่าใบนี้
อุ้ย
ฮะอะไรนะ
ขอโซจากการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่ง
เมื่อ ลง drop อืม
มัน
ทั้งหมดเหรอ
เอาโซหนึ่งใบ
ไม่หนึ่งใบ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 
หนึ่งใบโอ้
โคตรโคตรง่อยอ่ะโคตรง่อยอ่ะ
โคตรง่อย
เออโคตรง่อยอ่ะ
มา ถัดไปเลยนะ
เมื่อจบ turn ระเบิดตัวเอง
เออแค่นั้นแหละ Dark Hero นะครับแต่ไอตัวนี้รู้สึกไอตัวถัดไปในตัวลมเนี่ยเป็น
อืมได้ได้ได้
promo นะเมื่อก่อนถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
โอ้โหหายากมากเมื่อก่อน
ใช่ใช่ เมื่อก่อนนะมีครบเลยนะ แล้วก็ขายไป
อะไรตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้
อะไรตอนเนี้ย
มารีในกล่องนี้ไง
จบละ
เนี่ยสิ
เอาเลย มันคือ เดมอากระสุนลมนะ อะไรนะ ไอไอร่าไอร่าเออไอร่านะ
เอาละ
ตัวนี้มันว่าไงเอ่ย
อ่าไซส์หนึ่งเนาะหน้าหลังสี่พันมีหนึ่งคี skill เป็นชื่อ skill นะ
เมื่อเมื่อมันตีใช่ไหม
อ่าบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีทิ้งการ์ดบนมือเราสองใบนะไม่เกินสองอ่าแล้วก็ได้จั่วตามการ์ดที่ทิ้งไป
สองใบ อ่าแค่นั้นแหละ นะ
เป็นชื่อ skill turn ละครั้ง
คือเราบางทีตัวนี้เป็นตัวเปิดได้นะ เปิดมาแล้วก็แบบหาทิ้งของไม่จำเป็นเพื่อหา ถ้าเรามีเจมคนบนสนามแล้วก็เตรียมตัวรอใช้อ่ะประมาณนั้นอ่ะ เออ
ไอต่อไอทำไมทำไมรู้สึกอาร์ตเขาสวยจัง
นั่นแหละครับตัวนี้นะครับเป็นตัว
ใบต่อไปเซตต้าสีชาติ
เบเซต้าที่โหดนะ อ่ะโอเคมันคืออะไรกันมะ
ฟอร์สเอเลเมนต์ อ่ามาสเตอร์เซตต้านะผมรู้ชื่ออังกฤษอะไม่รู้ชื่อไทย
โอเคไม่เป็นไร
เป็นไซส์สามนะ power แปดพัน defense สี่พันมีสอง critical มี call cost คือจ่ายสาม gauge นะแล้วก็มี impact transform คือจ่ายสอง gauge
อืม
หากมี skill คือหากเรา transform เป็นการ์ดใบนี้การ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือไม่สามารถ อ่ออ่าไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือและก็มี skill คือสามารถ call impact monster ได้กี่ใบก็ได้ใน final phase นะ
Nice
เพราะงั้นเนี่ยการเล่นก็คือเราจะมีเจมโคเป็น buddy แล้วเราก็จะมีเซตต้านะครับเป็น
ใช่
ตัว ตัวหลักในการเล่นนะครับ ในการ transform นะ
ใช่ใช่
เป็นตัวคีย์เอาไว้ในการเล่น
คือปกติแล้วนี่ Impact Mon นี่จะ call ได้แค่ turn ละครั้งนะถ้ามีตัว skill ช่วยก็ call เพิ่มได้ได้อีกนะ
นะฮะ
อ๋อ
แล้วมี skill คือเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเอาไฟ และน้ำและลมและดิน
ดินน้ำลมไฟ
ที่เป็น Impact Monster จาก drop อ่ากลับใต้กองแล้วก็หากทำนะยิงสี่ life
อืม
เมื่อก่อนหนุกอะเซต้าสีธาตุ
นั่นแหละครับ เมื่อก่อนเซตต้าสีท่าสนุกเล่นเล่นสนุกนะ
ใช่
โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นมอนแล้วก็ตัว transform ที่เก่งๆนะเดี๋ยวเรามาดู
อุ้ยไป
ของ
อู
ของดีเลย
้ ไว้ต่อไปสุดยอด
ของกันบ้างอ่า ไปถัดไปนะครับ กับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเซตต้านะร่างหลักเลยนะตัวปั๊มคีนะตัวนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้
อสูรสงครามกอเล็กเซตตัน
สวยสวยนั่นแหละชื่อนั้นเลยนะอันนี้เป็นตัวเป็นเรื่องประกอบเป็นตัวหลังกล่องนะตัวนี้ฟอยด้วยนะตัวนี้หายาก
ใช่ใช่ โอ้ซีเกตนั่งสุ่มกันเป็นเป็นตายแหละพี่
ใช่
ใช่เป็นคนพี่เอเป็นคนที่มีครบนะครับเมื่อก่อนนะ แล้วก็ขายใบก่อนนะเพราะไหวตัวทัน
ผมก็
ผมมี สี่ใบ ถือดิถือดิ
ขายเพื่อนแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้คือได้ตอนตอนที่มันออกใหม่อ่ะเออพี่มีครบนะ
โอ้จบแล้ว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 
โอ
กูเล่นไม่ทันละสิ
้เป็นเป็นการที่น่าจะหายากน่าดูนะคะเฮ้ย
ใช่ตอนนี้หาง่ายเลยนี่ห้าสิบเก้าบาทครบเลยสองใบ
อ่ะสิ สองใบ เอา
อืม
มา
เป็น
โอเค
สาม
มันเป็นไซส์สามนะตีหมื่นเดียวไหมรู้สึก
ใช่ใช่ใช่ defense สามพันมีสองกิ
การสามพันเท่านั้นนะตัวนี้มันจ่ายเกรดเท่าไหร่นะมันจ่ายเท่าไหร่นะสามเกรดไหม
คอคอธรรมดาคือจ่ายสาม gauge ครับถ้าเป็น
อ่า
Impact Transform จ่ายสอง gauge
อืมจ่ายสองเกรดนะแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดก็คือมันจะบวกคลีตาม Impact Mon ที่ลงไปแล้วใน turn นี้
ใช่และมี skill ปกติของเซตต้าเลยก็คือไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือแล้วก็ call Impact Mon กี่ใบก็ได้ใน turn เดียว
ก็ถ้าเราปั๊ม
เรียกได้ว่า
ปั๊มดีๆมันก็สามารถ
การคอ
ทำ เอฟ ที เค ได้อะ
อืม
ชอบ
นะ
อุ้ยใบต่อไปกาฟาร์ม
พี่พี่พี่การตีปกติเนี่ยคือ Impact Call ก็คือตีปกติใช่ไหมถ้าเกิด Impact Impact Call เป็นฝ่ายเลือกคนแรก
อ่ะอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับคุณคุณพบครับเป็นความรู้พื้นฐาน
ก็ใช่ไงก็ตีได้ทีเดียว
อ๋อ
มากๆเลยนะครับ
เอ๊ะก็แค่อยากถามนะคะเผื่อคนเล่นใหม่
ครับ
แบบมัน
โอ้โห
มันแบบมันมันบ่ง
ไอ้ผมมัน
ไม่ใช่
บอกว่าแบบคุณไม่รู้จริงๆอะครับว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผมมันบึ้มบั้มซัมเบ้จริงๆ
มันยังห่างชั้นกันอีกเยอะมาถัดไปเลยผนึกจัดไอไอ
ผมมีผมมีผมมีผนึกหุ้มเกาะเกตแอนดอร์
อ่าคือ
ทิ้ง monster ไม้ตายหนึ่งใบจากมือแล้วก็เราจะได้ชาร์จสองอ่าเราจะได้ชาร์จหนึ่ง gauge นะแล้วก็จั่วสองใบ
อ่า
เอ๊ะ
สวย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 ถัดมาถัดมาใบนี้ใบนี้
ผนึกดัดเป็นทูดอ
ไทย อ่า
อ่ามันมันทำอะไรได้ครับ
อ่าให้คุณอาร์มพูดเลย
ไม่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 ก็เรียกชื่อเฉยชื่อมันที่
มันทำอะไรได้ มันทำอะไรได้พูดมาเลย
เอา
อ๋อจ่ายอ่าไล่ได้ในช่วง final phase เท่านั้นนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เรามีเซต้าหรือเจมโคนจ่ายหนึ่ง gauge จั่วสองติดหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง
อืม
turn
เป็นเคาน์เตอร์
ครับ
ใบเมื่อกี้ก็ได้ติดหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ติดเคาน์เตอร์ทั้งคู่เลย
อ่า โอเค
ไอไอใบก่อนหน้านี้ไม่ติดเคาน์เตอร์นะ
ถือว่าเก่งมาก
ใบแรกไม่ติดเคาน์เตอร์
หน้านี้
ใบนี้ไม่ติดเคาน์เตอร์นะใบนี้ติดเคาน์เตอร์นะจั่วสองนะ
ใบแรก มัน
อ่าใบนี้ไม่ติด
นั่นไงใบต่อไปเลยชื่อคล้ายๆกัน
ใบถัดไปเลยนะอันนี้ทริเกต
รีเกต
นะผลิตแบงทริเกตนะครับ
ฟรีเกม ให้
บอกรายได้เมื่อมีเจมโคนหรือว่ามีเซต้านะอยู่บนสนาม
เซต้า
เซต้า
บน
เออ
เคาน์เตอร์นะครับก็คือ
สามสามเกต
หน้าสามเกตนะ
ได้สามเกต
ติดเธอละ
ไฮเปอร์เอนาโจ
ไฮเบอร์อะไรได้สามเกตโอ้ไม่
ถัด
ไฮเปอร์
รวมยากหรอก
ไอเออก็ได้สี่อ่ะ
นาโจไงไฮเปอร์นาโจไง
จบละ
ไฮเปอร์นาโจนนนาโจนาโจ
ไป ไปต่อ
ใบต่อไป
ถัดมา
ไปดีกว่า
มึงรู้ใบต่อไปมึงรู้แล้วแล้วแล้ว
อ่าพูดมาพูดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงหาก่อนเนี่ยผนึกดัดแปลง zero damage
เอา
อ่าศูนย์ damage
ไล่อ่าไล่การนี้ได้นะถ้าในสนามเรามีเซต้าหรือเจมโคน เคาน์เตอร์ครั้งต่อไปที่พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายใน turn นี้ความเสียหายนั้นลดลงศูนย์ ความเสีย
อ๋อ
ลด ลดกลายเป็นศูนย์
ลดกลายเป็นศูนย์
ใช่
เออ
ลดลงศูนย์ก็คือรับ
ลดเป็นศูนย์
มันก็เหมือนกัน
เต็มเต็ม
ลดลงศูนย์
เยอะ
ลดลงศูนย์
<laughs> รับ ลดเป็นศูนย์รับเต็มเต็มเลย
ลดลงเป็นศูนย์ลดลงเป็นศูนย์
อ๋อถ้าลดลดลงศูนย์ก็คือไม่ลดอะไรเลยเข้าใจไหม
มันไม่ลดไม่ลดไม่ลดแรงนั้นอ่ะ
<laughs> จบแล้ว
บูลลี่ว่ะ โซ
โอเคใบถัดไปเลยนะครับมาหนึ่งดัดแปลงอะไร
เอะ ไปเลย
แบ่ง
มัน
ปลายโจ๊ก
ฟินโจ
ดัดแปลง
เกอร์
ปินโจกุ
ไว้หาเซตตั้งเกมคูณ
ใช่เอาไว้ง่ายๆเลย
อ่าเซต้าหรือเจมโฟนหนึ่งใบจากเด็กและสับกองการ์ด
มัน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 
แค่นี้
ได้มาสองใบนะ
แค่นี้
ใบนี้
เลื่อนล่างเลื่อนล่างไปไปไปต่อเลยต่อเลยต่อเลยบูมบัมซัมเบ้
เออ
เอาเลย
วู้ฮู้วู้ฮู้ยู
ไป
อ่ะเลข
ชิเอ้ย
ต่อไป
สอง
ใบนี้ไม่มี
เออ
อะไรเนี่ยใบใบนี้อยู่ไหนอ่ะนามิดาคุง
จบละ
ของผมนะของพี่มันเลื่อนจบแล้ว
โอเคจบละอ๋อแสดงว่าไอ้ใบนี้สองใบใบนี้ก็ได้สองใบนะ
ใช่ใช่นั่นนะคือภาพของพี่เอมาใส่ในนี้มันเลื่อนไงเยอะ
โอเค มา โอโอเคไม่เป็นไรนะมาต่อเลยกับฟินิชฟินิชราอะไรฟินิชโรดอ่ะ
มันดึงดัดแปลงฟินิชราวอ๋อ
ฟินิโหลด
เออ
โหลดเหรออ๋อฟินิชโหลดใช่ใช่
หลอดหลอดหรืออะไรวะ
เออ รายได้เมื่อ
ใช้ได้ใน final phase นะเรามีเซตต้าบนสนาม cast cost คือนำ Impact Monster หนึ่งใบบนสนามลงช่อง drop แล้วก็ call Impact Monster หนึ่งใบจาก drop โดยจ่าย call cost
ใช่ อ่าเรียกได้ว่าทำ combo ต่อเนื่องกันได้เลยทีเดียวนะครับ
ใช่
สองใบ
ไม่กี่วันพอตื่น
ใช่แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบสำคัญนะ
มี
ผนึกดัดแปลงวอยโฮ
อ่าทำอะไรได้ครับคุณอาร์ม
ใช่ใช่ใช่ อ่ารายการนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใส่พลังชีวิตเรา แคทโค้ดจ่ายจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยเขาเลยเพื่อการโจมตี ในสนามของเรามีคำว่าเซต้าอยู่
และ
นำ monster ไม้ตายไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop ของเราขึ้นมือ
ว้าว
อ่า
ไม่ติดหนึ่งครั้งหนึ่งเลยนะ <laughs> พูดทำไม
สังสังเกตว่า การ์ดกันแทบไม่มีนะ มีน้อยมากนะ การ์ด
ใช่
มีสองใบ
กันแทบไม่มี ส่วนใหญ่จะเป็นสายบุกทั้งนั้นเลยนะ transform เป็นไม่จะเป็น element นะครับ จะเป็นตัวหลักนะ แล้วก็ลงตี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 
แล้ว
แล้ว
ขอพูดข้อเสียของกล่องนี้หน่อยนะครับ
อ่าพูดมา
คือคุณซื้อกล่องนี้แล้วต้องไปไล่ซื้อไอ้สามกล่องก่อนหน้านี้ด้วยนะครับไม่มีโวอื่นให้
ใช่ คือก็อยู่อยู่ที่ว่าน้องอยากจะเล่น
อืม
Impact Mon ของตัวอะไร คือตอนนี้เปิดมิติใหม่ให้น้องแล้วครับ มิติแห่งความเปลืองนะครับ ว่าน้องอยากจะ เล่นแบบไหนนะ อยากเล่นเซตต้านะแต่ส่วนใหญ่เขาเล่นเซตต้าเนี่ยเขาไม่เล่นสายของมันนะครับ
ฮีโร่รวม
เขาเข้าไปเล่นโม่กอง ไปเล่น
มัน
Impact ต่างๆที่มันน่าสนใจกว่านี้นะ อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะผมรู้สึกอะไรแปลกๆชุดนี้ไม่มีธาตุดินเหรอ
ไม่มี
รู้สึกแปลกเลย
ไม่มี ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ก็ยิงสี่ไลท์ไม่ได้นะ
จบ
จบแล้ว
จบ
กระจอกมาก
มี มีแสงมีมืดมีลมมีไฟมีน้ำแต่ไม่มีดิน
จบ
ทางเอเคเขาลืมบอกว่าไงนี่
กระจอกมาก
ใช่
โคตรกระจอกมาก
จอกกระจอกมากนะ ก็ถือว่า
เลย
ชุดนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับนะ ก็เรียกได้ว่ามันออกมาเพื่อทำให้คนที่มีอยู่ในขายของไม่ออกนะ ก็
เอ๊ะ
ใช่
คลิปนี้ด้วยนะ เขาก็จะขายของไม่ออกต่อไป
เอ๊ะ แล้วนึงพี่พี่จริงนะผมลืมใส่การ์ดดินละว้าว
เป็นกล่อง
ว้าว
เอา
ว้าว
มีมีนะ
เดี๋ยวจะ insert ให้ มันคือใบไหน
ผมลืมใส่ขอโทษที
อ่ะ มันคือใบไหน เดี๋ยว insert มาให้นะ เดี๋ยวน้องพูด skill มีไหม
เดี๋ยวอิน insert ให้
อ่ะ พูดมา skill มันคืออะไร รู้ไหม
skill คือมันบอกว่าอ่าเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดใบนี้โจมตีนำการ์ดใบนี้ลง drop และได้หนึ่ง gauge แค่นั้นแหละธาตุดินนะ
อืม ก็คือครบเอาง่ายๆนะ
ทำไมรู้
เออ
four element
ลืมใส่
ครบนะ ดินน้ำลมไฟนะครับ
อ่า
ครบ ก็ถือว่าโอเค
สรุปคือเขา
ใช่ สรุปคือครบนะครับ
ใช่ใช่ใช่ขอโทษทีนะ
ไม่
โอเค
ครับไม่
เป็นไร
ไอ้ท่า
ให้อภัย
ก็
ไม่ครับให้อภัย
ไอ้ยา
หลักๆ นะ
ในร้ายยัง
ใช่ใช่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าทำการเหนื่อยนะ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าชื่อเราก็ต้องไปนั่ง search นั่งหานะครับนะ มาให้คนดูได้ดูก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องนี้เรียกได้ว่าโดยรวมแล้วก็ เซตต้าเนี่ยเป็นสายบุกนะ เน้นบุกเป็นหลักนะฮะ ไม่ได้เน้นรับนะ เขาเน้นบุกอย่างเดียวนะครับ
คือง่ายๆตีให้ยับ เอาให้แหลกไว้ข้าง
ครับ ก็คือเป็นฝ่ายตีนะ ฝ่ายขากันนี่เขาจะไม่เก่งนะครับนะ แล้วก็บวกกับว่าเจอกับ ของปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้ แต่ถ้าใน เค ดี เนี่ยมันอาจจะเก่งนะครับ สู้กันใน เค ดี เนี่ยก็อาจจะใช้ได้นะครับ
ใช่
ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครบเรียบร้อยนะสำหรับครึ่งปีแรกนะครับ สี่กล่องนะครับที่จะออกกันมา คิดว่าน่าจะออกตามๆกันไม่ออกทีเดียวสี่กล่องนะ คิดว่าน่าจะออกแบบ เดือนละกล่องละกล่องหรือเปล่า หรือว่าจะออกทีละสองก็ต้องรอดู
โอ้ทีสี่กล่องนี่คือร้องไห้
ก็ต้องรอดูนะครับว่า
หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องเล่นได้ กล่องอย่าเลย
นะ ก็ประมาณนั้นเก็บไว้ประดับได้นะ ถ้าเกิดน้องๆอยากเล่นนะครับนะ ก็ไม่แย่นะครับนะ คิดว่าในอนาคตก็คงจะมี เค ดี ไฟ นะครับ ก็คือกล่องเดียวเล่น
ว้า
นะครับ โอเคประมาณนี้
เดี๋ยวผมเล่นเซตต้าให้ดู
ใช่ ประมาณนี้เลย ตามภาพให้ดูกัน
ไอเคดีไว้ผมต้องไปหาห้าเก้าสองกล่องน่าจะต้องเป็นอาวิเกลแล้วแหละ
โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ที่ช่วยกันทำจนสำเร็จโปรเจกต์ ตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่าทวนกันใหม่นะ ใน TalkTalk ที่เราทำกันมาในโปรเจกต์ชุดครึ่งปีแรกเนี่ยก็มี มีอะไรบ้าง ก็มี อ่า รอยหน้า เอ้ย ก็มี มีเอฟเกโดที่ reprint มา ห้าเขาที่ reprint มาใช่ไหม ถัดมาก็จะเป็นชุด
ใช่
เอส ซี บีที
ใช่
สาม กล่อง ซึ่ง Acapital ทำออกไปทั้งหมด หก คลิปนะ
เดี๋ยวนะพี่
เพราะว่าการ์ด
วีทีศูนย์สามวีทีศูนย์สาม
ปีสามอ่านไปแล้ว นะ
ใช่
ลงไปแล้ว
มันมัน อ่านไปแล้วนะเออ
นานแล้ว
ก็ อยู่ในนั้นเหมือนกันนะ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็มาเป็นชุดของโปรเจกต์ของ เค ดี สี่ กล่อง ประกอบไปด้วย
ต่อไปก็
มังกรสุริยันนะครับ สตาร์นะครับ อาบิเกลนะ ดาร์กเน็ต แล้วก็เป็นเซตต้านะครับ
เออ
ที่ออกมาล่าสุดนี้นะ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์อื่นๆที่รีมานะครับ ตัวการ์ดในกล่องเนี่ยค่อนข้างยังไม่เห็นชัดเจนนะ ก็เป็นชุดรีของเก่าก็คือ อ่า โซดีแอคนะ กับชุดของ แดนชำระนะ ที่เขา spoil มาว่าจะออกมานะครับ แล้วก็ยังมีชุด collabo แล้วก็มีเรื่องเรื่องของอ่า เขาเรียกว่าไงนะ อ่า ชุดปริศนาอีกสองชุดที่ยังไม่ออกมา ซึ่งเขาให้นิยามว่าเป็น meta ในอดีตนะ ก็รอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครจะเสริมอะไรปะ
ฮะ
อ่า
เออ
คือเขาก็ไม่ได้บอกเนอะว่า art เขาเขาจะ art อะไรเข้าเนาะ ในตัวนี้
ใช่ใช่ใช่เขาบอกแล้วเป็นความลับ
ใช่
ใครอยากซื้อเซต้าวะใครใครอยากซื้อเซต้าทักผมครับ
อ่า
นะครับใครอยากซื้อเซต้าให้ถ้าคุณอาร์มไปนะครับ
อุ้ย
เขาจะขายในราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับ
อะไรนะไม่ใช่แล้ว
ใน
<laughs>
ของแพงของฉัน
ผลิตภัณฑ์สี่กล่อง น่าสนอยู่แค่กล่องเดียวครับสี่กล่องนี้
เฮ้ย เฮ้ย
บิ๊กโม่น่าสนสุด
หาหาคนรับ
ในตลาดสี่กล่องนี้
เฮ้ย
ซื้อครับ
เด็กโม่นี่น่าสน
ห้าพันครับ
เด็ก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 ผมมีโม่สิบนะโม่สิบสองใบเลยนะ
น่าสนใจที่สุดนะ เรียงลำถ้าเรียงลำดับสี่กล่องนะ เด็กโม่อันดับหนึ่งถัดมาคือสตาร์นะฮะ แล้วก็จะเป็นพวก
ต่อมาก็ เกมโคน
เจมโคแล้วก็แล้วก็เบาเบานะ อืม
สุริยันก็สุดท้ายเลยครับเพราะมันรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่ง
อืม
หนึ่งกล่องเล่นได้สองกล่องยาเลย
ใช่
โอเค ประมาณนี้ นะ ปิดคลิปดีกว่า นานแล้วนะ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A Capital ด้วยครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ